อย่าให้เป็นทุกข์เพราะหนี้สิน กำเงินหนึ่งบาท ยืนอธิษฐานหน้าโบสถ์ หนี้เยอะแค่ไหนก็หมดได้ อย่าเป็นทุกข์เพราะหนี้สิน เพียงกำเงินเหรียญหนึ่งบาท อธิษฐานหน้าโบสถ์องค์พระ หนี้เยอะแค่ไหนก็หมดได้ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีทุกท่านค่ะ หนี้สินท่วมหัว เอาตัวแทบไม่รอด เงินทองไม่พอใช้ ทำอะไรก็ไม่เจริญ ให้แลกเหรียญ กำในมือ นั่งอธิษฐานหน้าโบสถ์ ทุกข์เพราะเป็นหนี้ แก้ไขด้วยวิธีนี้ เรื่องดีๆต้องลองทำดูนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ชีวิตที่มีความสุข ครอบครัวที่เพียบพร้อม นี่คือความปรารถนาของใครๆที่อยากจะเจอ แต่นี่มันคงเป็นเพียงความฝันของใครบางคนที่นานครั้งจะได้เจอ เพราะเมื่อย้อนทบทวนดู ชีวิตความเป็นอยู่จากปีก่อนๆที่ผ่านมาของตนเอง หลายๆท่านต้องล้มลุกคลุกคลาน แทบจะเอาชีวิตไม่รอดในแต่ละวัน ในทางกลับกัน หากชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรๆที่ต้องการ เชื่อว่านั่นแหละเป็นผลมาจากผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน รวมถึงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีเรื่องมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง สิ่งเหล่านี้แหละ เพราะอาจเป็นกรรมที่เราเคยโกหก หรือเอารัดเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรม หรือหาเงินมาได้ ก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัด ไม่ราบรื่น มีแต่อุปสรรคต่างๆ แต่ก็คงมีทางแก้ไขได้เสมอ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ สำหรับเรื่องของการแก้กรรมนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็เคยได้กล่าวไว้ และใครๆก็เป็นที่เข้าใจกันดีว่า กรรมใดๆที่ก่อไว้นั้น เราเป็นคนก่อจะหาวิธีการใดมาชดใช้ หรือทดแทนกรรมนั้น เพื่อให้จบสิ้นไปย่อมไม่ได้ แต่ก็มีเป็นเพียง เพื่อให้สร้างกรรมดีเข้ามาเสริม เพิ่มแรงบุญ หลายคนอาจจะเจอปัญหาการเงินในชีวิต ที่จะทำยังไงนั้น เงินก็มักจะไม่พอใช้อยู่ดี มีความลำบากเรื่องการเงิน มีความตกทุกข์ได้ยาก การเงินย่ำแย่ เรื่องนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนวิธีแก้กรรม เป็นการแก้กรรม หนี้สินล้นพ้นตัว แต่ก่อนอื่นนั้น เราก็ควรที่จะระลึกไว้เสมอเลยว่า การที่เรานั้นจะทำความดี และเว้นความชั่วได้นั้น เราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีก เราจะไม่กลับไปทำสิ่งที่ผิดพลาดอีกแล้ว แต่ถ้าหากใครนั้นเป็นหนี้ที่หนัก หนักถึงหลักแสนหลักล้าน ท่านก็บอกให้เรานั้นแลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท และสิบบาท นำมาตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ และก็ต้องย้ำเลยนะคะว่าเราจะต้องทำบ่อยๆ เมื่อทำแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มาถึงขั้นตอนของการตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์กันนะคะ ให้เราอธิษฐานว่า หากข้าพเจ้ามีกรรมเคยโกง หรือยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อะไรก็ว่าไปนะคะ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ เอ่ยชื่อของพระประธาน หรือหลวงพ่อในวัด หลวงพ่อในวัดนั้น แล้วก็ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยานว่าข้าพเจ้ามาขออโหสิกรรม จากนั้นก็นำเหรียญที่ถืออยู่ในมือนั้น หรือปัจจัยใส่ตู้ หรือบาตรพระจนหมด เพราะเชื่อว่าเหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรม การอธิษฐานจิตเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ โดยให้เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ มีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน นี่ก็เป็นการแก้กรรมที่ครูบาอาจารย์แนะนำมา หากใครที่มีปัญหาการเงินยำแย่ก็ลองทำดูตามคำแนะนำนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เชื่อเรื่องกรรมไหมคะ กรรมที่ทำให้เกิดระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ บางคนกรรมก็อาจมาในรูปแบบของการเจ็บป่วย ทุกข์ใจ ฐานะยากจน คนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ฉะนั้นถ้าหากไม่ขอขมากรรม ก็จะยึดติดและเชื่อมโยงกันต่อไป ไม่จบไม่สิ้น ในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่งที่ไม่มีทางรู้หรอกว่าเรานั้นมีกรรมใดติดตัวมา กรรมไหนที่ทำให้เราทุกข์ แต่การขอขมากรรมนั้นจะเป็นตัวช่วยเพื่อไม่ให้ผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นทุกภพชาติ พระท่านก็เคยสอนว่าต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม การขอขมากรรมก็น่าจะเป็นการกระทำที่สมควรอย่างยิ่ง ว่ากันว่าก่อนหลับนอน ก่อนนอนหลับเราควร ตั้งจิตอธิษฐาน สวดขออโหสิกรรม ด้วยกล่าวดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุข สวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ คำว่าหนี้ ชื่อนี้สำหรับบางคนนั้นเป็นคำแสลงหู เพียงแค่ได้ยิน กลับขนลุกซู่ ด้วยความเข็ดขยาด บางคนสร้างหนี้ด้วยความอยากมีอยากได้ บางคนต้องเป็นหนี้เพราะความจำเป็น บางคนเป็นหนี้เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ มีสารพันปัญหา เป็นหนี้ก็ไม่ยาก แต่หาเงินมาใช้หนี้สิลำบากมากกว่า หลายๆคนหยุดวงจรหนี้ของตนเองไม่ได้ มันจึงทบ ทบ และทบกันมากขึ้น จนบานปลายในท้ายที่สุด และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการเป็นหนี้ นั่นก็คือ เรื่องความประมาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะ วันนี้จึงขอนำเรื่องราวของชายคนหนึ่งนำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ได้ฟังกันนะคะ ชายคนหนึ่งเป็นช่างประจำโรงงานแห่งหนึ่ง ไต่เต้าตามสายงานได้ดี มีโอทีทำงานล่วงเวลาได้เงินพิเศษ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ ชีวิตก็ราบรื่นเสมอมา แต่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ทำงานนี้ ไม่ได้เก็บเงิน ไม่ได้เก็บหอมรอมริบเท่าที่ควร หาเงินไปใช้ไป ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นัก และแล้วสักวัน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ โรงงานที่ทำมาหลายปีต้องปิดลง จึงตกงานตอนอายุ สี่สิบห้า ปี ชายวัย สี่สิบห้า ปี เป็นเสาหลักของครอบครัวที่มีหน้าที่ดูแลลูกๆ สี่คน แกหางานใหม่อยู่หลายที เปลี่ยนงานมาหลายครั้ง จนเรื่องราวมาถึงขีดสุด เมื่อภรรยาของเขาประสบอุบัติเหตุ ทำงานไม่ได้ ต้องหยุดงานหลายเดือน เพราะรักษาตัว และเนื่องจากเธอเป็นพนักงานชั่วคราวด้วย ทำให้ไม่ได้รับเงินจากช่วงเวลานั้นแต่อย่างใด เรื่องราวจึงบีบบังคับให้ผู้ชายท่านนี้หันมาหาหนี้นอกระบบที่เขากู้ ทั้งแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำที่ดอกเบี้ยสุดโหด และทั้งแบบที่มีโฉนดค้ำประกันทรัพย์สินที่ดินมรดกแปลงเดียวที่มีอยู่ แต่ถ้าหากค้ำเงินกู้ดอกก็ถูกลงมาอีกนิด หลายเดือนผ่านไปรายได้เท่าเดิมแต่รายจ่ายมากขึ้นจากดอกเบี้ยเงินกู้และหลายวันที่ไม่มีข้าวสารแม้จะกรอกหม้อบ้านเช่าก็ค้างจ่ายรายเดือนและกำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านที่เขาอยู่ รถที่ใช้ทำมาหากินก็ถูกยึด โดนหนังสือทวงค่าเทอมของลูก พร้อมคำเตือนว่าจะไม่ให้เข้าสอบ และที่ดินมรดกกำลังจะถูกยึด โดยที่เริ่มกู้จากเงินต้นไม่กี่หมื่นบาท เมื่อปลายปีที่ผ่านมาผู้ชายท่านนี้แกเข้าปรึกษาผม เล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ผมฟัง พร้อมเสนอขายที่ดินแปลงนี้ให้กับผม เพื่อนำเงินไปตัดเจ้าหนี้ เจ้าหนี้นอกระบบทั้งหมดนั้น พี่ชายท่านนี้เขาบอก ขายที่ดินมรดกเพียงชิ้นเดียว ที่บุพการีเหลือไว้ให้ ด้วยน้ำตาที่ไหลนองเต็มหน้า ชายวัย สี่สิบห้า ปีกว่าท่านนี้ร่วมงานกับผมมาหลายปี เขาคนนี้เป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ทำงานไม่มีปริปากบ่น แต่วันนี้กำแพงเหล่านั้นพังทลายลง และอ่อนแอลงจนถึงขั้นขีดสุด เพราะไม่ค่อยจะเก็บเงิน และเหตุการณ์เมื่อวันนั้น ผมจำได้ว่า ผมไม่มีคำตอบใดๆ ให้กับพี่ชายท่านนี้ สมองผมก็อื้ออึงเช่นกัน ภาวะอาการกลืนไม่เข้า คายไม่ออก บอกไม่ถูก ว่าผมจะทำเช่นไร กับสถานการณ์เช่นนี้ ผมจึงตอบพี่ชายท่านนี้ว่า ที่ดินที่จะขายให้ผม ขอเวลาผมเพื่อไตร่ตรองสักหลายวัน ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ นี่แหละชีวิตคนเรา ฟังแล้วก็อดจะคิดไม่ได้เลยนะคะว่า บางครั้งภาวะการเป็นหนี้สินนั้น ใช่ว่าหากเรานั้น เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร ทุ่มเทในการทำงาน สุดกำลัง ทั้งประหยัดอดออมเป็นที่สุดแล้ว บางครั้งก็ไม่ได้การันตีเสมอไปว่า เรานั้นยังไงก็ไม่ตกอับ ปัญหาหนี้สินต่างๆ ยังไงก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา กับครอบครัวของเรา แต่ในทางกลับกัน เหตุการณ์เช่นนี้ก็เกิดกับหลายๆคนมาบ้างแล้ว เช่นอยู่ดีๆ ก็ล้มป่วย โดนโกงธุรกิจ บางก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนไป ตกงาน หาเงินไม่พอใช้ ต้องหันหน้าไปกู้หนี้ยืมสินจนได้ นี่แหละค่ะ เราต้องเข้าใจตรงกันว่า นี่แหละคือ กรรมทั้งสิ้น กรรมที่ติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนได้ส่งผล ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่บางอย่าง เพราะเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ครูบาอาจารย์ท่านเคยทำ ท่านเคยสอน อย่างน้อยๆทำไปก็ไม่เสียหาย กับเคล็ดลับดีๆ ของวันนี้ คือวิธีการแลกเหรียญ อธิษฐานหน้าโบสถ์ เพื่อแก้กรรม เรื่องหนี้สิน และหาโอกาสดีๆ ลองทำดู ทำบ่อยๆ แล้วสักวัน ชีวิตของท่านก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆ ในวันนี้ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ